วันพฤหัสบดี ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ในเช้าวันนี้เราร่วมบูชาขอบพระคุณ พระศาสนจักรคาทอลิก ระลึกถึงนักบุญผู้หนึ่ง ที่เราอาจจะได้ยินมาแล้วหรืออาจจะไม่สู้ได้ยินนั่นก็คือ นักบุญฟิลิปเนรี ฟิลิปเนรีชื่อเต็มๆก็คือฟิลิปโรโมโล เนรี ท่าน อยู่ในศตวรรษที่ สิบหก นะครับ อยู่ในช่วงศตวรรษที่ สิบหก ต้องถือว่าท่านเป็น ได้รับฉายาว่าเป็น อัครสาวกแห่งกรุงโรมคนที่สอง ต่อจากเซนต์ปีเตอร์นะครับ ฉะนั้นอยากจะรีบเล่าเรื่องราวของท่านให้ได้ฟังกันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าวันนี้ใน พระวจนะของพระเจ้าจากโครินธ์ จาก จากจดหมายจากหนังสือกิจการอัครสาวกนั้น มีความสำคัญมากเพราะเกี่ยวกับการเดินทาง ของเปาโลจากกรุงเอเธนส์ไปถึง เมืองโครินธ์นะครับแต่ว่าช่วงนี้เราดูประวัติของ นักบุญฟิลิปเนรีกันนิดหน่อย ท่านเป็นชาวฟิเรนเซ่หรือเมืองฟลอเรนซ์นะครับเกิดในปี หนึ่งห้าหนึ่งห้า คศ ซึ่งจำง่ายนะครับ ด้วยความจริงแล้ว ท่านเกิดมามีพี่น้องอยู่สี่คน แต่ว่าฟิลิปเนรีตั้งแต่วัยเด็ก ถึงตอนเป็นหนุ่ม มีเรียกว่าความร่าเริงเป็นเด็กหนุ่มที่ เรียกว่าเป็นคนที่ใครๆก็ ชื่นชมเขาจึงเรียกว่า Good Little Phil ก็หมายถึงว่า หนูน้อยฟิลิปนะทุกคนหนูน้อยฟิลิปที่ร่าเริง หลายคนก็ได้ชื่นชม ในวัยเด็กนั้นท่านก็เล่าเรียนเนี่ยกับคณะ นักบวชโดมินิกันเป็นนักเรียนธรรมดาแต่ทว่าเมื่อถึงอายุ สิบแปด ปี บิดามารดาจึงเห็นอนาคตของลูกเนี่ยต้องเป็นนักธุรกิจที่ดี เพราะว่ามี ฐานะที่ดีใช้ได้ทีเดียวนะครับ เลยพ่อของท่าน ส่งให้ไปอยู่กับลุงดีกว่าเพื่อจะได้เรียนรู้เรื่องของบริหารการธุรกิจ จึงได้ไปที่จังหวัด ซานเจอร์มาโนนะครับเป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศ อิตาลีนะครับ แล้วก็เมื่อไปที่นั่นก็เรียนรู้เป็นคนสุภาพถ่อมตน เมื่อตอนนั้นอายุ สิบแปด ปีลุงก็พยายามสอนกิจการธุรกิจต่างๆแล้วก็เห็นมีแวว ว่า วันหนึ่งเขาจะต้องได้รับเรียกว่ามรดกสืบทอด จะกลายเป็นนักธุรกิจที่ดีแน่แต่ถ้าว่าชีวิตเปลี่ยนเมื่อมาถึงตรงนี้ ฟิลิปได้ สวดภาวนานะครับ แล้วก็ ไม่ได้ติดใจกับเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองหรือทรัพย์สมบัติภายนอกเลย ท่านสวดภาวนามากจึงเห็นนิมิตอันหนึ่งที่พระเจ้าต้องการจะบอกท่าน จึงตัดสินใจที่จะไปบอกคุณลุงของท่านตรงๆว่าชีวิตผมคงจะไม่ได้เรื่องราวเกี่ยวกับเป็นนักธุรกิจแล้วล่ะ ผมอยากจะอุทิศตัวเองที่จะทำงานให้ พระเจ้าท่านลุงจะไม่ว่าอะไร ผมขออนุญาต ไปที่กรุงโรมก็แล้วกัน เพื่อที่จะ ไปทำพันธกิจ ที่ตัวเองได้รับนิมิตมาจากพระเจ้า รู้สึกว่าตัวเองผูกพันมากกับพระเจ้า จึงเดินทางนะครับมาที่กรุงโรม แล้วมาไม่มีสตังค์ไม่มี อะไรใดๆทั้งสิ้น สวมรองเท้าธรรมดาเสื้อผ้าเพียงชุดชุดเดียวแหละ แล้วก็มาเรียกว่ามาตายเอาดาบหน้า ไว้ใจมากใน พยานเอื้ออาทร ของพระเจ้าที่จะมา ประกาศข่าวดี จึงเดินทางมาที่กรุงโรม เดินตามถนนในกรุงโรมนะครับ แล้วก็ขณะที่มาถึงกรุงโรมนั้นก็แน่นอนละถ้าเป็นเราเราก็ต้องคิดแล้วเย็นนี้จะนอนที่ไหน แต่ด้วยความที่ไว้ใจในพระเมตตาของพระเจ้า ฟิลิป จึงได้ไป เดินเดินไปก็ไปหาเรียกว่าเพนซิโอเน่หรือว่าที่พักเล็กๆเหมือนกับว่าเป็นหอพักเล็กๆโชคดีที่พระเจ้านำทางให้ไปเจอคนมาจากฟิโอเรนเซ่หรือเป็นชาวฟิโอเรนติโน ก็ได้ไปถามบอกว่ามีห้องเล็กๆให้พักสักหนึ่งห้องไหม เจ้าของเขาก็เลยถามว่าแล้วคุณจะจ่ายอย่างไรแต่เขาก็พูดตามตรงฟิลิป ฟิลิปเนรีก็บอก โอ้ผมไม่มีเงินหรอกแต่เพียงแต่ว่าถ้าต้องการให้ผมทำอะไรเนี่ยผมจะทำให้ทุกอย่างเลย ก็ เจ้าของที่พัก เขาก็เลยบอกเอาอย่างนี้ได้ไหมล่ะ ว่าเขามีลูกชายสองคนแต่เป็นเด็กที่ดื้อมากไม่ยอมฟังใครเลย ถ้าฟิลิปจะกลายเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็สอนลูกของเขาสองคนเนี่ยถ้าจัดการตรงนี้ได้ ก็จะจะให้อยู่อยู่กินฟรีว่างั้นเถอะ ฟิลิปเขาก็ตกลงนะครับ นี่ลูกสองคนของเจ้าของอที่พักที่หอพักนั้น ก็ได้มาเล่าเรียน จากกลายเป็นเด็กดื้อนี่กลายเป็นเด็กที่ ดีเชื่อฟัง เชื่อฟังพ่อแม่จนทำให้เกิดอาการทึ่งไป ฉะนั้นฟิลิปก็อยู่ที่นี่ประมาณสักสองปี หลังจากนั้นฟิลิปเขาก็มีความคิดว่าตัวเองจะต้องไปทำพันธกิจของพระเจ้าจึง ล่ำลาที่พักที่นั่นนะครับ แล้วก็เดินทางไปที่ถนนใจกลางกรุงโรมเนี่ยแหละ ไปที่นู่นที่นี่ เจอใครไม่ว่า ท่านก็ถามว่านี่คุณเรามาทำความดีกันไหม ใครว่าฟิลิปนี่เป็น ผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมากเลยนะครับ สามารถที่จะเข้าคนกับคนง่ายมากทีเดียว ท่านก็เลยชวนคนนู้นคนนี้ แต่แรกๆก็ถูกปฏิเสธหลายคนนะครับ ว่าอ้าวคุณทำอะไรมาทำความดีกันไหม เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องอะไรเลยนะครับ เพียงแต่ชวนว่าชีวิตเราต้องมาทำความดีคือว่าเป็น คำพูดเดียวกันกับนักปรัชญาโสกราเตสเลยนะครับ ที่ บอกว่าชีวิตนั้นต้องทำความดีงั้นแต่ฟิลิปเขาก็ชวนคนนู้นคนนี้ แต่ที่สุดก็มีบางคนก็สนใจเหมือนกันนะครับ แล้วบอกทำอะไรนะ ฟิลิปก็พูดเลยบอกว่าทำกิจการที่ดี เช่นช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วย ช่วยเหลือคนยากคนจน ช่วยเหลือผู้ที่ถูกทอดทิ้งตามโรงพยาบาล ก็มีคนหนุ่มสาวก็ติดตามอยู่ นะครับ ฉะนั้นเขาก็เริ่มงานแบบนี้แหละ เป็นความช่วยเหลือจากพระเจ้าทีเดียว ฟิลิปต่อมาก็ใช้เวลาที่ว่างในการที่จะหาที่เรียนด้วย จึงเรียนทั้งปรัชญาเรียนทั้งเทววิทยาทีเดียว พอกลางคืนท่านก็ได้ภาวนามากทีเดียวนะครับ กลางวันก็ทำงานในเมตตากิจเนี่ยแหละอย่างดี โดยเฉพาะช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วย พอกลางค่ำกลางคืนท่านก็สวดภาวนา และนี้ในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่เนี่ยจึงเกิดเหตุการณ์ใหญ่อันหนึ่งประสบการณ์ที่ได้พบปะพระเยซูคริสต์แบบไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับ กล่าวคือว่าท่านภาวนาในยามค่ำคืน แล้วอยู่ๆมาท่านเห็นนิมิตมีไฟ ลูกใหญ่ทีเดียวเป็นลักษณะคล้ายๆหัวใจ ลอยลงมา แล้วก็ลอยลงมาใกล้ท่านใกล้ท่าน แล้วก็ไฟดวงนั้นก็เข้าไปในปากของท่าน แล้วก็ไปอยู่ในหน้าอกท่านจึงร้อนรุ่ม เป็นความปลื้มปีติยินดีจน เรียกว่าไม่สามารถที่จะหยุดยั้งความยินดีนี้ได้ จึงขอพระเจ้าพอแล้วพอแล้ว ว่ารับไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเตรียมเปี่ยมไปด้วยความ ปลื้มปีติยินดีในในใจ หลังจากนั้นท่านจึงได้ไปหา ก็มีคุณพ่อที่ฟังแก้บาปเนี่ยแหละก็ไปหาคุณพ่อเรียกว่าพ่อวิญญาณก็แล้วกันตอนนั้นก็มีคุณพ่อดูเหมือนว่าจะชื่อเปเซียโนรอสซาเนี่ยนะครับคุณพ่อที่ประจำท้องถิ่นที่กรุงโรม นั้นคุณพ่อนี่ก็ช่วยเหลือฟิลิปว่าอย่างนั้นก็ลองตั้งกลุ่มที่เป็น คณะแพทย์ธรรมดูสิที่เป็นฆราวาสเพื่อจะไปช่วยเหลือ บุคคลที่เจ็บป่วยตามที่ได้ทำอยู่แล้วจึงได้พยายามที่จะ สร้างโรงพยาบาลโดยความช่วยเหลือของคุณพ่อ พ่อบาทหลวงคนนั้นนะครับก็ได้มีโรงพยาบาลชื่อพระตรีเอกภาพแล้วก็ได้ทำงานที่นั่นจนเป็นเด็กหนุ่มที่มีพลังร่วมกับเพื่อนๆเพราะว่าเขามี เรียกว่าอุดมคติอันหนึ่งก็คือท่านจะต้องเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับทุกคนเลยแล้วท่านก็มีความสามารถมากนะครับมีพรสวรรค์สูงทีเดียวก็คือ ท่านสามารถที่จะเข้าได้กับทุกคนแล้วเมื่อไปทักทายใครคนจะไม่รังเกียจท่านนะครับแต่ว่าท่านไม่บีบบังคับใครด้วยความเคารพก็มาเชิญชวนว่าให้มาทำงานด้วยกัน และท่านตั้งหลักอย่างเดียวสิ่งที่ทำให้ท่านรู้สึกสะเทือนใจในชีวิตมากนั้นก็คือ เห็นวัดวาใน กรุงโรมนั้นมีผู้คนมาน้อยมาก แล้วก็คนทิ้งวัดทิ้งวามากทีเดียวสนใจแต่เรื่อง เรื่องเศรษฐกิจเรื่องธุรกิจของตัวเองจึงไม่มีเวลาไปที่วัดฉะนั้นเขาจึงตั้งสติ ว่าจะต้องเริ่มประกาศข่าวดีใหม่ อีกสักครั้งหนึ่งนำข่าวดีของพระเจ้าไปสู่ทุกคน คุณพ่อที่เป็นคุณพ่อวิญญาคุณพ่อที่ปรึกษาทางฝ่ายชีวิตจิตแหละ ก็เลยแนะนำว่านี่ ฟิลิปเนรี ท่านน่าจะบวชเป็นบาทหลวงนะ เลยให้คำแนะนำ คนที่สุดเมื่ออายุตั้งสามสิบสี่ปีแล้ว ก็เลยตัดสินใจที่จะบวชเป็นคุณพ่อบาทหลวงเมื่อเป็นคุณพ่อบาทหลวงก็ได้ทำงานที่วัด เป็นวัดหนึ่งที่ชื่อซานจิรารามจิโรราโมเนี่ยนะครับ ไปทำงานที่นั่นแล้วหน้าที่ที่ได้ได้รับเนี่ยเป็นหน้าที่ที่ท่านชอบที่สุด นั่นก็คือท่านนั่งในที่ฟังแก้บาปหรือชอบโปรดบาปและให้คำปรึกษาทุกคน นะครับท่านอภัยบาปด้วยความเมตตาให้ความหวังกับทุกคนที่มาปรึกษาโดยเฉพาะแม้ปัญหาส่วนตัวแม้ปัญหาเรื่องการงานแม้ปัญหาสารพัดอย่าง ท่านมีเอกลักษณ์ที่ดีมากเลยนะครับซึ่งเราน่าจะเลียนแบบเพราะว่าท่านสามารถเป็นที่พึ่งพาเป็นที่ปรึกษาทางด้านชีวิตฝ่ายจิต ทั้งกับตั้งแต่ระดับกษัตริย์เลยตั้งแต่ผู้นำศาสนาจักรเป็นที่ปรึกษาคาร์ดินัลบิชอปอาร์คบิชอปจนกระทั่งลงมาถึงคนเดินถนนธรรมดาแม้กระทั่งขอทานท่านก็สามารถที่จะไปนั่งอยู่กับขอทานชี้แนวทางชีวิตให้ดีต่างๆและนี่แหละครับก็คือ ฟิลิปเนรี ท่านได้รับการสนับสนุนให้ตั้ง คณะที่เป็นเรียกว่าคณะแห่งการภาวนาหรือเรียกว่าโอราตอรี่หรือว่าสถานที่สวดภาวนาฉะนั้นเราจะเห็นว่านักบุญที่สำคัญมากก็คือต้องมีหัวใจอย่างหนึ่งก็คือการสวดภาวนา และสิ่งที่ท่าน ชอบมากในฐานะที่เป็นบาทหลวงนั่นก็คือ ท่านจะฟังชอบฟัง ฟังแก้บาปนะครับแล้วให้คำปรึกษาวิธีแก้บาปของท่านก็ไม่ได้ทำเป็นแบบอัตโนมัตินะครับเพียงแต่ว่าเจาะลึกให้เข้าใจถึงชีวิต นั้นเป็นอย่างไร ในที่สุดแล้วท่านก็ได้ ใช้ชีวิตอย่างเนี้ยจนอายุถึงจะเกือบแปดสิบแล้วเจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบท่านก็รู้ตัวแล้วว่าท่านสุขภาพไม่ดีแล้วในวันสุดท้ายท่านก็จากไป วันที่ยี่สิบหก วันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมก็คือวันนี้แหละนะครับก็รวมอายุได้ก็อยู่ที่ แปดสิบปีพอดีพอดีก็แล้วกันนะครับว่านั่นแหละเป็นเรื่องราวของฟิลิปเนรี ผมเองก็เล่าเรื่องราวของท่านมายืดยาวพอสมควรเพียงแต่ว่าอยากจะให้หนุนนำกำลังใจว่าบทบาทที่สำคัญมันก็คือท่านต้องการที่ จะประกาศพระวรสาร ต้องการที่ ประกาศข่าวดีของพระเจ้าอันนี้เป็นจุดยืนในชีวิตดุจดังที่พระสันตะปาปาฟรานซิส ออกธรรมนูญใหม่นะครับเราเองตอนนี้ผมกำลังแปลเนื้อหาสาระ สองร้อยห้าสิบข้อหรือสองร้อยห้าสิบมาตราที่พระสันตะปาฟรานซิสต้องการจะปฏิรูปพระศาสนาจักรทั่วโลกโดยเฉพาะเริ่มต้นจากกรุงโรมก่อน ถ้าเราไม่ประกาศพระวรสารชีวิตเราก็ ไร้ค่าสิ้นเชิงฉะนั้นในธรรมนูญฉบับใหม่พระสันตะปาจึงตั้งชื่อว่าจงประกาศข่าวดีดุจเดียวกับที่ฟิลิปเนรีต้องการที่จะทำแบบนี้นะครับ และ เจตนารมณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นเราเห็นบุคคลสำคัญมากเลยนะครับนั่นก็คือพอลหรือเปาโลกับผู้ร่วมเดินทางวันนี้ขออนุญาตเล่าเร็วๆก็แล้วกันนะครับว่ากิจการอัครสาวกตั้งแต่บทที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยเป็นการเดินทางครั้งที่สองของพอลกับผู้ร่วมเดินทางแต่การเดินทางครั้งที่สองนั้น มีผู้ร่วมงานสำคัญนั้นก็คือ ทิโมธี แล้วก็ซีราสที่เดินทางสำคัญขอเท้าความนิดหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้เราจะเห็นว่า พอลนั้นได้ อยู่ที่เมือง อยู่ที่เอเธนส์ที่เป็นเมืองหลวงของประเทศกรีซ และท่านก็มาที่นั่นท่านก็ร้องโว เลยวิบัติเลยกับเมืองนี้ถ้าเป็นเราเราต้องร้องว้าวเพราะว่าเป็นเมืองที่ศิวิไลมากแต่ที่ไหนได้พอร้องโววิบัติเพราะอะไรเพราะตกใจที่เห็นรูปปั้นเทวรูปต่างๆที่แลดูว่าชาว เอเธนส์นั้นแม้เป็นนักปรัชญานักคิดนัก สารพัดอย่างนักวิชาการแต่ทำไมไม่รู้จักพระเจ้า แต่พอลนี่ฉลาดนะครับ ได้มองเห็น แท่นบูชาอันหนึ่ง ที่เขียนเอาไว้เป็นภาษากรีกว่า Agnosto Theo Agnosto Theo ซึ่งแปลว่าแด่พระเจ้านิรนามคือพระเจ้าที่ไม่มีใครรู้จักหรือว่า the unknown God ถ้ามาเทียบกับคนไทยเราก็ชอบพูดคำนี้นะครับ ว่า ใครก็ได้ที่มีอำนาจสูงสุดขอพระคุณแห่งผู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในโลกที่สูงสุดนั้นประทานพรแก่ท่านก็เป็นแบบเดียวกัน เพราะว่าชาวกรีกสมัยนั้นมีแท่นบูชามากมายแต่เขาก็ไม่รู้จักพระเจ้าฉะนั้นพอลเนี่ยด้วยความเคารพต่อพี่น้องชาว เอเธนส์ท่านไม่ได้ดูถูกนักปรัชญาไม่ได้ดูถูกนักคิดไม่ได้แสดงตัวอวดเด่นอวดเก่งอวดรู้ต่อบรรดาผู้รู้นักปรัชญาสมัยนั้นเลยนะครับพอเพียงแต่ ฉลาดพูดใช้สิ่งนี้แหละบอก แท่นบูชาที่ท่านเขียนไว้ว่าอักยอสโตเทโอหรือแด่พระเจ้านิรนามที่ท่านไม่รู้จักนี่แหละ เราจะทำให้ท่านรู้จักและพอก็เริ่มประกาศทีนี้ก็ประกาศพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่นี่สิครับคือพระเจ้าที่เป็น ผู้ปกครองสรรพสิ่งสรรพสัตว์พระเจ้าเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งสรรพสัตว์แล้วที่สุดพระเจ้าองค์เดียวกันนี้ มาบังเกิดเป็นมนุษย์ก็คือในพระเยซูคริสต์ และพระเจ้าผู้นี้แหละจะเป็นผู้ตัดสินพิพากษาทุกสิ่งทุกอย่างสรรพสิ่งสรรพสัตว์ในวันที่จบโลกนี้ไปเราจึงเห็นว่าพอเขาจับจุดถูกมากเลยแต่ถ้าว่ามาตอนจบนี่สิในพระเยซูคริสต์นั้น เป็น พระเจ้าที่ ที่ได้สิ้นพระชนแต่ถ้าว่าไม่ได้จบแค่นั้นกลับคืนชีพและยังประทับท่ามกลางเราฉะนั้นทำให้พี่น้องชาว โรมเอ้ยชาวเอเธนส์เกิดบอกว่างั้นงั้นคุณไปปาฐกถาที่อื่นก่อนก็แล้วกันเพราะว่า ชาวเอเธนส์ชาวกรีกเขาถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างไร้สาระ แต่ถ้าว่าพอเขาก็ไม่ได้หยุดยั้งนะครับก็ยังมีผู้ติดตามเช่นยังมี ดิโอนิซิอุสนั้นได้ติดตาม อย่างเช่น ดามาริสเป็นผู้หญิงคนหนึ่งก็ได้ติดตาม นี่แหละครับเป็นเรื่องราว แต่ว่าพอลจะบอกว่า เห็น เขาเห็นสโลแกนของชาวเอเธนเนี่ยดูเหมือนว่าจะ ไม่ค่อยเข้าท่านะครับ เพราะชาวเอเธนเขาบอกมนุษย์เท่านั้นที่คือผู้ยิ่งใหญ่ นี่เป็นสโลแกนหรือว่าปรัชญาของชาวเอเธนส์เลยนะครับ เขาบอกว่าพระเจ้าเท่านั้น ที่ มนุษย์เท่านั้นที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่ามนุษย์สามารถรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง จัดการทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้นคนที่เอเธนนั้นเป็นคนที่ใช้สติปัญญาอย่างเดียว ก็คือเป็นพวก โปรตาโกลัสนั่นแหละ นี่นี่เป็นทฤษฎีของนักปรัชญาโปรตาโกลัสนะครับ ที่คิดว่ามนุษย์นั้นเป็นเครื่องวัดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พอลอยากจะเปลี่ยนสโลแกน หรือว่าเปลี่ยนคติพจน์ใหม่ ก็คือพระเจ้าเท่านั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่มนุษย์ผู้ยิ่งใหญ่ ฉะนั้นพอลจึงใช้คำว่า God is great ก็คือพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ดุจเดียวกับพี่น้องของเราที่เป็นชาวมุสลิมนะครับ เวลาเขาไปไหนเขาจะพูดว่าอัลลอฮ์วักบะ นั่นก็คือพระเจ้าเท่านั้นผู้ยิ่งใหญ่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าเวลาพอลนั้นมาที่เอเธนส์ก็ตกใจที่เห็นรูปปั้นอย่างเดียวก็ สามหมื่น กว่าแห่งเข้าไปแล้วตัวเองก็คงจะมึนงงกับตรงนี้จึงเปลี่ยนทัศนคติใหม่ ว่ามีพระเจ้าพระผู้สร้างสรรพสิ่งสรรพสัตว์นั้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม พอก็เห็นว่าทั้งทิโมธีและก็ซีลาสเดินทางมา มาสมทบแล้วนะครับ เดินทางมาจากที่เทสโลนิกิ แล้วก็เดินทางมาสมทบเมื่อเป็นแบบนี้จึงเริ่มออกเดินทางจาก อาอาตีนาหรือกรุงเอเธนเพื่อจะจะไปอีกเมืองหนึ่งนั่นก็คือไปที่โกริน เมืองโกรินนั้นหรือว่าโกรินตอสนั้น อยู่ห่างจากเอเธนสัก เจ็ดสิบกิโลเมตรเองนะครับ ถือว่าไม่ไกล แต่ถ้าว่า ไปค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะการเดินเรือนั้นมันต้องผ่าน เรียกว่าคาบสมุทรผ่านคลื่นลมที่ลำบากมาก เพราะว่า กรุงโครินนั้น หรือว่าเมืองโครินนั้น เป็นเมืองใหญ่นะครับ เป็นเมืองสำคัญเก่าแก่อยู่ในแคว้นอาคายา แล้วก็ภูมิประเทศนั้นจาก สองพัน ปีที่แล้วกับ วันนี้ต่างกันมากเลยนะครับ การเดินทางแม้ เจ็ดสิบ กิโลเมตร จากเอเธนส์ ไปสู่ที่ โครินนั้นเป็นเรื่องที่ลำบากมาก เพราะมันต้องผ่านคาบสมุทร เปโลปอนนีเซียนนะครับ ไปคาบสมุทรอันนั้นมันเรียกว่าโอ้โหมีคลื่นลมเราต้องใช้เวลาในการเดินทางมาก จึงวันนี้ถ้าเราไป ที่เมืองโกรินเราจะเห็นจึงมี คลองที่ตัดผ่านทะลุ คาบสมุทรอันนี้นะครับจึงเป็นการย่นย่นการเดินทาง คลองที่ตัดผ่านนี่ยาวนะครับเป็นหลายร้อยกิโลเมตรทีเดียวน่าจะถึงสักถึง หนักมากมากนะครับแค่แค่ว่า ก็ไม่กล้าบอกจำนวนว่ากี่กิโลเมตรแต่ว่าเป็นคลองเล็กๆที่ต้องให้เรือผ่านเพื่อจะหลีกเลี่ยงทั้งพายุทั้งอะไรแต่ตรงนั้นไม่สำคัญเท่ากับ ประชากร ของโครินธ์วันนี้ขออนุญาตพูดนะครับเพราะเวลาเราน้อยมากเอาสิ่งสำคัญก็คือสาระสำคัญที่สุด ก็คือพอลนั้นมาที่โครินธ์เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงทั้งดีและไม่ดี เอาชื่อเสียงที่ดีก่อนชื่อเสียงที่ดีของโครินธ์นั้นโครินธ์นี่ มีประชากรอยู่ประมาณ สองแสน คนนะครับก็คือมากกว่าเอเธนยี่สิบเท่าแหละในช่วงนั้นนะครับ สองแสน คน แล้วก็มีสิ่งที่ดีก็คือมีช่างฝีมือที่ดีในการทำบรอนซ์เครื่องบรอนซ์ทั้งหลายเราคงจำได้นะครับในพระวรสารที่เราเคยพูดถึงประตูวิหารที่เยรูซาเล็มที่เขาเรียกว่าประตูงามนั่นแหละหรือประตูที่งดงามมีความสูงเจ็ดสิบห้าฟุตนั่นแหละเป็นชาวโครินธ์ได้ทำนะครับนี่เป็นสิ่งที่ดีอันที่สองนั้นสถาปัตยกรรมนั้นงดงาม จนกระทั่งปัจจุบันในบ้านเราก็ยังชอบเสาโครินเทียนที่เขาเรียกว่าหัวเสานั่นแหละ หัวเสาที่งดงามแบบของโครินธ์ซึ่งเราก็ใช้อยู่นะครับแล้วที่เมืองโครินธ์นั้นมีสนามกีฬาที่มีชื่อเสียงสมัยนั้นมีกีฬาโอลิมปิกเขาก็ยังได้จัดที่โครินธ์เหมือนกันนี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ในสิ่งที่ไม่ดีล่ะเนื่องจากเป็นเมืองท่าที่สำคัญประชากรอยู่เยอะฉะนั้นศีลธรรมจึงตกต่ำอย่างที่สุดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราจะด่าทอใครนะครับเราก็บอกโอ้ยไอ้นี่ทำตัวเหมือนชาวโครินเทียนหรือชาวโครินแสดงว่าคนนี้แย่แล้วนะครับ แย่มากเพราะอะไรครับเพราะเมืองนี้เต็มไปด้วยโสเพณีเต็มไปด้วยอบายมุขอันนี้ก็เปรียบเสมือนเมืองท่าเรือทั่วๆไปนะครับอย่างที่เนเปิลอย่างที่แม้บ้านเราถ้าเราพูดถึงท่าเรือคลองเตยท่าเรือแหลมฉบังเราก็เห็นสภาพของชีวิตคนที่อยู่ท่าเรือนะครับเพราะว่าเป็นแบบไหน ฉะนั้นถ้าใครอยู่ที่โครินถ้ามีคนเขาเปรียบเทียบเราเป็นชาวโครินนี่รู้สึกว่าเราต้องอึดอัดนิดหน่อยแล้ว เพราะว่าเขาจะดูถูกเราว่าเป็นคนที่ตกต่ำทางศีลธรรม ฉะนั้น พอจึงใช้โอกาสนี้แหละ ที่ได้อยู่ที่เมืองโครินธ์สิ่งที่พอลได้ทำนะครับกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็ไปที่ไซนากอกหรือว่าศาลาธรรมเมื่อไปที่ศาลาธรรมที่นั่น สิ่งที่น่าทึ่งมากเลยในสารธรรมจะขอเรียนแบบนี้นะครับปกติแล้วเขาจะ ให้นั่งตามอาชีพตัวเองที่เป็น ฉะนั้นพอเนี่ยเขาก็ได้ไปเข้าไปนั่งอยู่ ในอาชีพของเขาอาชีพของพอก็คือ ทำเอ่อเรียกว่าตัดเครื่องหนังหรือว่าทำเต็นท์เต็นท์นี่คือหมายถึงว่า เครื่องทำจากหนังสัตว์หรือจากอะไรมีฝีมือนะครับลูกหลานยิวที่ดีเนี่ยเขาต้องสอน ให้ทำมาหากินนะครับเราอย่าลืมนะพอเป็นชาวเมืองจากทาซัสเราเรียกว่า Saul of Tarsus นั่นแหละ แต่ว่าอยู่ในเขตไหนล่ะอยู่ในเขตแคว้นซิซิลิเชียซิลิเชียนั่นเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงที่สุดในเรื่องขนสัตว์ในเรื่องการค้าขายหนังสัตว์ฉะนั้นพ่อแม่ของพอลเนี่ย ก็สอนให้ลูกชายมีอาชีพที่ดีอันนี้แหละเราจึงน่าสนใจขณะเดียวกันเมื่อไปที่ศาลาธรรมก็ไปนั่งในอาชีพของตัวเองก็เจอบุคคลสองคนนี้สำคัญมากนะครับวันนี้จะมีเวลาเล่าน้อยมากบุคคลนั้นก็คืออัควิลาและปริสซิลลาสามีภรรยาที่เป็นคริสตชนที่ดี ถูกไล่มาจากจักรพรรดิคลาวดิอุส ที่กรุงโรมนะครับเพราะเขาต้องการกำจัดชาวยิวออกไปจากกรุงโรมฉะนั้นทั้งอัควิลาและปริสซิลลาจึงหนีอพยพมาที่โกรินธ์แล้วนี่แหละ จึงเป็นผู้ร่วมงานใหม่ เป็นผู้ที่ได้ร่วมงานกับเปาโลเปาโลจึงบอกว่านี่นะที่โกรินนั้นเต็มไปด้วยอบายมุขมีเทพเจ้าเยอะแยะเช่นอโฟรไดต์เช่นวีนัสเนี่ยแหละ มีอบายมุขเรื่องทางเพศนี่มันตกต่ำที่สุดแล้ว จึงเชิญให้กลุ่มใหม่เนี่ยก็คือร่วมงานกับ อควิลากับปริสซิลลาที่เป็นสามีภรรยาที่เป็นแบบอย่างคริสตชนน่าจะเป็นข้อคิดสำหรับเราที่ดีในวันนี้นะครับว่าบทบาทสำคัญที่พระสันตะปาปาเน้นมากในธรรมนูญใหม่ก็คือ บทบาทอันนี้แหละนั่นก็คือบทบาทของคริสตชน บทบาทของการแพร่ธรรมและต้องเลียนแบบจากปริสซิลลาและอควิลานะครับที่กลางวันก็ทำอาชีพถักทอเต็นท์ขาย แล้วก็โดยที่เปาโลก็ไม่ได้เป็นภาระให้ใคร ในกลางคืนค่ำคืนตอนเย็นหลังจากเลิกงานแล้วตัวเองก็ ไป ประกาศข่าวดีโดยไม่หยุดหย่อนนะครับอยากจะกลับมาเล่าเรื่องนี้อีกแต่วันนี้พระวรสารเป็นการล่ำลาเป็นบท ปาฐกถาอันหนึ่งคำปราศัยสุดท้ายของพระเยซูคริสต์นะครับ ว่าพระองค์จะจากโลกนี้ไปแล้วเหมือนกับสาวกกำลังเศร้าแต่เตือนสติสาวกว่า ใช่ช่วงนี้ท่านเศร้าแต่ว่าท่านจะมีความปีติยินดีต่อมาและความปีติยินดีของท่านนั้นไม่มีใครสามารถเอาแย่งไปจากท่านได้เลย อันนี้แหละครับเราต้องตั้งมั่นนะครับเราเผชิญความทุกข์ในชีวิตวันนี้แต่ความทุกข์ของเรานั้นจะไม่สามารถที่จะทำให้เราซึมเศร้าได้เพราะว่าความปีติยินดีเป็นพระพรที่พระเจ้าจะประทานให้นั้นมันคุ้มค่ากับชีวิตเราและไม่มีใครสามารถแย่งความปีติยินดีนี้ไปจากเราได้โดยเด็ดขาดนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้ฟังในวันนี้พิธีบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้นะครับมีผู้ขอคำภาวนามากมายแต่พ่อก็ไม่ลืมใครสักคนนะครับที่จะภาวนาให้แล้วหลายท่านพ่อไม่ได้ เอ่อเอ่ยชื่อก็ตามแต่ว่าขอให้มั่นใจว่าพ่อไม่ลืมใครเลยวันนี้มีผู้ขอคำภาวนามาสำหรับสุขสำราญแด่ครอบครัวสุขสถานนะครับคุณ อักเนสประภาสีสุขสถานขอคำภาวนามาเป็นพิเศษแล้วขอคำภาวนาสำหรับครอบครัวเยโน เยโนเวฟาวรรณภาแก้วมณีนะครับวันนี้ที่ขอคำภาวนามาพ่อก็คิดถึงและพ่อจะไม่ลืมคนเจ็บคนป่วยคนเฒ่าชราที่อยู่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็เด็กหนุ่มเด็กสาวที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ในความเจ็บป่วยทั้งหลายทั้งปวงพ่อไม่ลืมที่จะภาวนาสำหรับดวงวิญญาณในไฟชำระวิญญาณของผู้ที่เป็นที่รักของเราที่จากไปและภาวนาสำหรับผู้ที่มีเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงในวันนี้ที่จะภาวนาร่วมกันจากพระแท่นบูชาในเช้าวันนี้ และพ่อภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมและผู้ที่เกิดในเดือนพฤษภาคมทุกๆคน และขอให้ความตั้งใจของเราที่ร่วมจิตใจกันภาวนาทางออนไลน์ทางภาวนาต่อพระเจ้านี่เป็นหัวใจที่นักบุญฟิลิปเนรีสอนเรานะครับคำภาวนาเท่านั้นที่ช่วยชีวิตเราให้รอดขอพระเจ้าประทานพระพรทุกท่านนะครับอาเมน